สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญงบน้ำอ้อย เนื้อตะกั่วเงินยวงนะคะ ของวัดสุทัศน์ค่ะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2531 สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตามข้อมูลก็คือสร้างมาจากฐานพระศากยมุนีนะคะ ตรีโลกเชษฐ์นะคะ ยอดพระสีมาของวัดสุทัศน์นั่นเอง ซึ่งก็มีอายุประมาณ 200 ปี เมื่อประมาณปี 2531 ที่สร้างก็ตอนนี้ก็อายุก็คือ 200 กว่าปีนะคะ ในการนำเอามวลสารนี้มาสร้างนะคะ เหรียญงบน้ำอ้อยในตามความเชื่อนะคะ ใช้ในด้านของพุทธคุณจะเป็นแคล้วคลาดนะคะ คุ้มครองให้ปลอดภัย แล้วก็มีเมตตามหานิยมค่ะ อันนี้คือการใช้งานนะคะ เด่นๆทางด้านแคล้วคลาดนั่นเองนะคะ ก็คือปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย อันนี้เป็นความเชื่อค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ